สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ไปครับ ขึ้นเขา ขึ้นไปหาอยู่หากินเหมือนเดิมเนาะ วันพรุ่งนี้ วันนี้วันพรุ่งนี้เนาะ เป็นตอนเช้าเนาะ <coughs> ก็ไปครับนี่ กำลังเดินขึ้นนะครับ เอฟ ซี จาก ตอน มาจากบ้านเนาะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับพี่ซีมาคนเดียว โอ้ น้องหมาผมมาด้วยเนาะวันนี้ เห็น ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาถึง ตีนเขาก็เห็นน้องหมาวิ่งตามหลังโอ้ผมมา ถึงแล้วก็วิ่งมามาเนาะ นะครับ มี เจ้าตูบ เจ้าขาว มาสามตัวเนาะ เนี่ย ชมบรรยากาศยามเช้ายามเช้าเนาะ ก็นี่ครับไอซี แสงอาทิตย์เนาะ กำลังเดินขึ้นเขาอยู่นะครับไอซีก็ เดินตามทางขึ้นเขาไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถึงที่พักก็จะพักเหนื่อยเนาะ โอ้นี่หก โมงกว่าๆ ก็ <coughs> ขอโทษครับ มี เอฟ ซี ท่าน สองท่านเนาะ คอมเมนต์มาว่า ผู้ติดตามลด ไม่ใช่มันลดนะครับ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ สี่พันเก้าสิบเก้า คนนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะ มันเพิ่มขึ้นครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ลดเนาะ เพิ่มขึ้นเนาะ ก็ ไม่ใช่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ เอฟ ซี สี่พันเก้าสิบเก้า นะครับ เมื่อวานนี้เนาะ ตอนเช้านะครับ เอฟ ซี <coughs> อ่ะ นี่ครับ โอ้ ขึ้นตอนเช้าก็เหนื่อย ไม่เป็นไรเนาะ ตอน กี้นี้ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ เอฟ ซี หนาวเนาะ แต่ก็มาเดินขึ้นเขาแล้วก็ มันไม่ร้อนแล้วไม่หนาวแล้วเนาะมันร้อนแล้วนะครับ เอฟ ซี ไปครับ โอ้ย น้องหมาผมก็ไม่รอเลยเนาะ ไปก่อนผมเลย นี่ ทางเดินเนาะ ทางเดินก็ตัด หญ้าตัดอะไรให้พระอาจารย์แต่พระอาจารย์ก็ไม่อยู่แล้วครับพี่ซีไปแล้ว ท่านธุดงค์แล้วเนาะ ท่านออกธุดงค์แล้ว ถ้า พวกผมเดินนี่ มันจะไม่ ลุกแบบมันจะไม่เป็นแบบนี้ไม่มีหญ้าเนาะ มันจะรกเนาะตอนนี้ตัดให้พระอาจารย์เนาะ พระอาจารย์เขาไม่อยู่แล้วนะครับพี่ท่านออกธุดงค์แล้วไปเมื่อวานนี้เนาะ ออกธุดงค์เมื่อวานนี้ครับพี่ พักอยู่ที่นี่ได้ประมาณ หนึ่งเดือนเนาะ ก็ ท่านก็ออกธุดงค์แล้วครับพี่ อืม เดี๋ยวขึ้นไป วันหลังก็จะถ่ายคลิปให้ดูใหม่ โอ้ยโอ้ย นี่ครับถึงถึงที่พักแล้วเนาะ ก็ถ้าไม่เหนื่อยเท่าไหร่ก็จะเดิน เดินต่อเลยนะครับพี่ บรรยากาศมันยังเย็นอยู่นะครับ ถึงแม้จะเห็นแสง อาทิตย์ก็ตามครับพี่ นี่ยังเช้าอยู่เนาะ โอ้แสงอาทิตย์นี่ขึ้น หกโมงกว่า ผมก็เอ้า น้องหมาผมมาด้วยไม่รู้ ไปไหนหมดแล้ว ทางไปเนาะ ทางขึ้นไปที่พักอาจารย์เนาะก็ นี่ครับ แล้วผมก็จะไปทางนี้ <coughs> ขึ้นมาที่ตรงนี้มันจะเป็น ทางแยกเนาะ ผมก็พาพี่สีเดิน แต่เช้าเนาะวันนี้ เดินขึ้นเขา เหนื่อยก็ทำยังไงได้เนาะอีซีเนาะ ทนนะครับอีซี <coughs> คอแห้งเนาะ โอ้น้องหมาผมไม่รอผมเลยวันนี้ เห็น แวบๆนะครับอีซีวิ่ง ไปแล้ว ขึ้นมากับผม วิ่งตามหลังผม ผมมาไกลละ สามตัว นู่นนู่นนู่นไปแล้วนู่นนู่น สงสัยไล่หนูเนาะ ไล่หนู <coughs> เออ ไอดี ทำไมมันเจ็บอยู่นี่คันคอเนาะ นี่ ไก่มัน ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้ว ตรงนี้นะครับพี่ซีก็ มันจะไม่ชันเท่าไหร่นะครับ ขึ้นเขานี่ ก็ค่อยเดินขึ้นเนาะ เพื่อจะกลับ ถ้ากลับลงไปก็นู่นแหละครับพี่ซี เกือบสิบนาฬิกาเนาะ เพื่อ ลงไป หาอยู่หากิน นี่แหละครับ วิถีชาวบ้านเนาะ แต่ อยู่กับเขาอยู่กับป่ากับเขาเนาะ ขึ้นนะครับพี่ซีขึ้นเขา ถ้าไม่ได้ขึ้น มันเป็นไงไม่รู้เนาะ ถ้าไม่ได้ขึ้นเขา ถึง อาทิตย์หนึ่ง ดูแล้วมือเหมือนจะไข้เนาะจะเป็นไข้นะครับพี่ซีแต่ มันเหนื่อย เห็นแล้วจะขึ้นเนาะ ถึงเหนื่อยก็อยากขึ้นจริงๆนะครับพี่ซี ถ้าไม่ได้ขึ้นหนึ่งวันโอ้ย ก็ยัง มองดูภูเขานะครับทุกวันทุกวัน ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าขึ้นขึ้นไม่ขึ้นเนาะ ผลสุดท้ายมาก็ได้ขึ้นนะครับพี่ซี ตอนนี้ก็ มันไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับแต่ซีแต่ มัน อย่างว่าเนาะ พอขึ้น แต่ละวัน ขึ้นไปก็โอ้ตาตอนกลางคืนมานี่ครับพี่ซี ถ้าตกเย็นกลางคืนเนาะ อาบน้ำกินข้าว เข้านอนโอ้ย สุดยอด เอฟ ซี นอนหลับสบาย มันเหนื่อย ปวดขาเนาะ เดินมากนะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขา นี่ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ